วันนี้เราก็ได้มาสำรวจ กล่องผึ้งของเรานะครับผึ้งโพรงนะครับ ไหนดูที่จะเป็นยังไง มาชมกันนะครับ ผมก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะดุจริงไม่ดุจริงนะครับ โอ้ครับนี่ระยะเวลาสองเดือนนะครับ สองเดือน
ได้กี่ชั้นแล้วเนี่ย
ไม่ดุแน่นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นแล้ว
สอง ห้าชั้นแล้วใช่ไหม
ครับ
ครับโอ้อ้าว โอเค กลัวเหมือนกันนะเนี่ย โดนเข้าไปนี่ก็ นี่อยู่ข้าง ยุงยุงข้าวนะครับเล้าข้าวบ้านเราเนี่ยครับเนี่ย เล้าข้าวบ้านของเรา มีอยู่กล่องหนึ่ง ครับผม อนาคตเราก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ
มีสองแล้วมามีสอง
ท่านใดสนใจก็ อ้าวเดี๋ยวจะเพิ่งไป บอกด้วยว่าราคาเท่าไหร่กล่องละเท่าไหร่
กล่องละห้าร้อยกล่องเปล่าครับ
กล่องเปล่ากล่องละห้าร้อยห้าร้อยนี่เอา
ครับ
ทาขี้ผึ้งให้ด้วยใช่ไหม
ทาขี้ผึ้งให้พร้อมครับ
อ๋อ
พร้อมอยู่
พร้อมอยู่ได้เลยครับกล่องละห้าร้อยท่านใดสนใจนะครับ ก็ถ้ามาไม่ถูกก็ มาสวนป่าขาดงก่อนก็ได้แต่เบอร์โทรมีไหมครับเบอร์โทร
ว่าเบอร์โทรยังก่อน
เออ
ว่า
ถ้างั้น
เบอร์โทรเบอร์โทร
เพจ Facebook ของ น้องตุ๊กนะครับยังยิ้มได้ <laughs> ใช่ไหมอ้าวนี่ขายนี่นี่นี่เขาจะไปส่งนี่นะครับเนี่ยยืนยันยืนยันความเป็นมาตรฐานนะครับ วันนี้ก็ไปส่งที่ไหนนะนี่
ประคาด
ส่งประคาดครับสี่กล่องครับ มาส่งที่สวนป่าขาดงนะครับ อ่าแล้วของเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนี่ สองกล่องก็ทั้งหมดทั้งสวนก็มีอยู่สามกล่อง
ขยายสมาชิกไปเรื่อยๆ
เออนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่สี่กล่องบอกถึงความเป็นมาตรฐาน โอเคท่านใดสนใจก็ติดต่อน้องตุ๊กได้นะครับ หรือมาไม่ถูกก็สวนป่าขาดงครับ